สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยเย็นนะครับหุ้นไทยเย็นของวันที่ 25 กรกฎาคม 2567 นะครับสำหรับหุ้นไทยเย็นนี่ก็จะมีให้ชมทุกๆวัน ทุกๆวันนะครับทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสนะครับสีส้มสีส้มนำโชคนะหุ้นไทยเย็นนะครับจะออกเวลาประมาณสัก 4:40 น.นะครับของทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นรวมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นๆกันเท่านั้นนะครับเอามาชมกันเลยนะครับเย็นนี้มีอะไรบ้างวันที่ 25 กรกฎาคม 2567 นะครับหุ้นไทยเย็น 3 4 5 นะครับเน้นที่ 3 กับ 4 นะ 3 กับ 4 รอง 5 นะครับ 3 4 5 8 9 0 นะครับคู่กันนะครับมาดูกันที่ 3 5 3 8 3 9 3 0 นะครับ 4 5 4 8 4 9 4 0 นะครับ ตัวรองก็มี 5 นะครับ 58 59 50 นะครับ3นี้นะครับ จดเอานะครับ ครับ เด่นสุดก็คือขอเลือกที่3นะขอเลือกที่3แล้วกันนะครับที่3นะส่วนตัวรองก็58 59 50นะครับ3นี้นะครับ ตัวรองนะครับ3 4 5นะครับระวังเบิ้ลนะครับระวังเบิ้ลด้วยนะ33นะครับ44เบิ้ลนะถ้าสติมานะ55นะครับเบิ้ลนะถ้าเกิดมันมาเบิ้ลกันดูตามนี้นะครับครับ เลือกเอาเลยครับครับ ครับตามนี้เลยครับ จดเอานะครับจดเอาหุ้นไทยเย็นนะครับ มาดูใกล้ๆหน่อยสิเป็นยังไง เน้นที่3นะครับก็เอาที่3เป็นหลักนะครับตามนี้นะครับอันนี้เป็นรองนะครับ อันนี้เป็นรองอันนี้เป็นทางเลือกนะ ใครชอบตัวไหนก็จัดไปทั้งทางเลือกทั้งรองนะครับ อย่ามั่วกันนะสับสนให้พักนะครับ ให้พักนะถ้าสับสนนะครับ พืชวิ่งนะครับเอา3เป็นหลักนะครับส่วน4กับ5ใครชอบก็จัดไปเลยนะครับหุ้นไทยเย็นวันที่25นะครับไม่ได้ไลฟ์สดนะครับวันนี้ติดงานนะครับติดธุระเนาะครับเดี๋ยวก็จะไปงานสีดำแล้วไป สวดอภิธรรมนะครับคืนสุดท้ายแล้วล่ะพรุ่งนี้ก็ฌาปนกิจนะครับมะรืนนี้ก็เขาทำบุญต่อเลย ก็คงจะเสร็จภายในวันอาทิตย์แหละวันจันทร์ก็คงจะโล่งละประมาณนี้ หมดภาระสำหรับคนที่อยู่ข้างหลังเนาะ คนที่ไปข้างหน้าก็ไปพบหน้ากันไปนะครับประมาณนี้นะครับทุกคนไปพบหน้ากันหมดทุกคนนั่นแหละ แต่ก่อนจะไปพบหน้านะ ให้ทำแต่ความดีนะครับให้สร้างแต่ความดีนะ อยากให้สร้างแต่ความดีความเจริญความ สิ่งดีๆว่างั้นเถอะทำบุญทำทานไว้ก่อนจะไป จะได้ง่ายๆในการที่จะเดินทางไปพบหน้าง่ายขึ้นนะครับไม่ต้องไปเจออุปสรรคใดๆนะครับ เอาบุญไปเยอะๆเลยนะครับตามนี้นะ ความเชื่อของศาสนาพุทธอาจารย์ก็เชื่อนะเรื่องนี้นะ อาจารย์ถึงได้ทำแต่บุญ ทำแต่ความดี ความชอบไม่ทำทำความดีกับความบุญสองอย่างครับให้ทาน เท่านี้นะครับ ประมาณนี้นะครับอ่ะ จบข่าวจบเอาตามนี้แล้วกันนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีครับสวัสดีครับ